ภาษาไทยป หนึ่ง สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฝึกฝนทวนจำสระอำฝึกอ่านเขียนสระอำจุดเชื่อมโยงแห่งการเรียนรู้ทักษะภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านอรุโณทัยทำการสอนโดยครูชวนพิษกันทวงศ์ค่ะ สระอำอ่านเขียนเรียนรู้ สระอำขำขำระบำทำนา เรามาลองฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ กอำกำ ขออำขำ ขออำขำ คออำคำ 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 งออำงำ จออำจำ ฉออำฉำ ชออำชำ ซออำซำ ชออำชำ ยออำยำ ดออำดำ ตออำตำ ถออำถำ ทออำทำ ทออำทำ นออำนำ ดออำดำ ตออำตำ ถออำถำ ทออำทำ ทออำทำ นออำนำ บออำบำ ปออำปำ ผออำผำ ฝออำฝำ พออำพำ ฟออำฟำ พออำพำ มออำมำ ยออำยำ รออำรำ ลออำลำ วออำวำ สออำสำ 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 หออำหำ ลออำลำ ออำอำ ฮออำหำ มาลองฝึกห้าคำไปกับคุณครูนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ กอไก่ กออำกำ ตัวที่สองขอจอจานค่ะ จอจานอยู่ไหนเอ่ย อ่านว่า จออำจำ ตัวที่สามขอตอเต่าค่ะ ตออำตำ ตัวที่สี่ขอนอหนูค่ะ นออำนำ ตัวที่ห้าขอยอยักษ์ค่ะ ยอ อำยำ เก่งมากค่ะ ต่อไปลองมาฟังคุณครูอ่านเป็นคำนะคะ กำ ขำ ขำ คำ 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 งำ จำ ฉำ ชำ ซ้ำ ชำ ยำ ดำ ตำ ถำ ทำ ทำ นำ ดำ ตอนนี้อยู่ที่ตอเต่าแล้วนะคะ ตำ ถำ ทำ ทำ นำ บำ ปำ ผำ ฝำ พำ ฟำ พำ มัม ยำ รำ ลำ วำ สำ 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 หำ ลำ อำ หำ ขอห้าคำอ่านเป็นคำค่ะ ตัวที่หนึ่งขอคอควายค่ะ อ่านว่า คำ ตัวที่สองขอชอช้างค่ะ อ่านว่า ชำ ตัวที่สามขอดอเด็ก อ่านว่า ดำ ตัวที่สี่ขอ รอเรือค่ะ อ่านว่า รำ ตัวที่ห้าขอ สอเสือค่ะ อ่านว่า สำนั่นเอง อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนด้วยตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่มีสระอำค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ ขออำขำ ขำ คำที่สองค่ะ ตออำตำ ตำ คำที่สามนะคะ ยออำยำ ยำ คำที่สี่นะคะ จออำจำ ปออีปี คำที่ห้า จออำจำ ปออาปา คำที่หก สออำสำ ลออีลี คำที่เจ็ด ทออำทำ นออานา คำที่แปด รออะระ บออำบำ คำที่เก้า รออำรำ คำที่สิบ ฉออำฉำ ฉออาฉา ฉำฉา และคำที่สิบเอ็ด กอำกำ มออือมือ กำมือ อ่านคำจำสระ ตาขำ แพอามีรู มะลิระบำดี มีนาพาชาลีมารำ ธิดา หา สำลีทายา พ่อ ทำนา แม่ ตำยา ในนามีต้นฉำฉา สีดาถือจำปี มาลีถือจำปา นิธิกำมือ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ สระอำนะคะ ขอให้นักเรียนฝึกอ่านทบทวนตนเองด้วยตนเองนะคะ อย่าลืมเวลาอ่านแบบสะกดคำ อ่านเป็นคำ และคำศัพท์ที่มีสระอำด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกฝนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ